นิยายเสียงเรื่อง ปากมีไว้กิน มิใช่มีไว้บ่นเจ้าค่ะ โดยชีวิตติดสโล ตอนที่หนึ่ง จอมยุทธสาวสายกินกับท่านบัณฑิตปากร้าย แสงอาทิตย์ยามเช้าทอประกายอ่อนโยนเหนือหลังคาเมืองต้าหลี่ กลิ่นหอมกรุ่นของอาหารลอยฟุ้งไปทั่วท้องถนน แต่กลิ่นที่ทรงพลังและดึงดูดที่สุดคงจะหนีไม่พ้นกลิ่นของซาลาเปาที่อบอวลมาจากร้านเก้าเทพบุตร ซึ่งเป็นร้านขึ้นชื่อลือชา เรื่องความอร่อยที่ใครมาเมืองนี้ก็ต้องแวะเวียน หลี่อิง จอมยุทธสาว ผู้ถูกขนานนามในยุทธภพอย่างลับๆว่า กระเพาะเหล็ก กำลังนั่งอยู่ใต้ริมหน้าต่างของทางร้านอย่างสบายอารมณ์ นางสวมชุดสีฟ้าอ่อนที่บ่งบอกถึงความเป็นศิษย์สำนักกระบี่เมฆา แต่ท่าทางในการกินนั้นไม่หลงเหลือความเป็นหญิงผู้สูงศักดิ์ หญิงสาวกำลังเพลิดเพลินกับซาลาเปาไส้หมูสับลูกโตอย่างไม่รีบร้อนแต่ก็ไม่มีหยุดพัก จานเปล่าใบที่สามถูกยกออกมาแทนที่ด้วยจานใบใหม่ ที่บรรจุซาลาเปาถึงสามลูกงำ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 หลี่อิงตั้งใจออกตามหาอาจารย์ที่หายตัวไป แต่ปรัชญาการเดินทางของนางคือ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การกินต้องมาก่อนเสมอ มือเรียวหยิบซาลาเปาลูกที่สิบเข้าปากช้าๆ พลางจิบชาอุ่นล้างคอด้วยความพึงพอใจ อืม รสชาติของเครื่องเทศที่นี่ช่างล้ำลึก เนื้อหมูก็นุ่มนวล หลี่อิงพึมพำกับตัวเอง ในขณะที่หญิงสาวกำลังเข้าสู่ภวังค์แห่งรสชาติ ก็มีเงาร่างสูงโปร่งก้าวเข้ามาหยุดอยู่ข้างโต๊ะของนาง บุรุษผู้นั้นสวมชุดบัณฑิตสีขาวสะอาดตา ตัดเย็บอย่างประณีตราวกับเพิ่งออกมาจากโรงซักรีด ดวงหน้าหล่อเหลาหมดจด แต่แฝงด้วยความเย็นชาและสีหน้าเบื่อโลกเล็กน้อย มือข้างหนึ่งถือพู่กันอย่างเป็นระเบียบ เขาสอดสายตามาที่โต๊ะของนางอย่างพิจารณา โดยเฉพาะกองซาลาเปาที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น เสียงทุ้มต่ำที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นก็ดังขึ้น หลี่อิงแทบสะดุ้ง เพราะเสียงนั้นใกล้และต่ำเกินไป แม่นาง ท่านนั่งใกล้ข้าและส่งเสียงดังเกินไปแล้ว บัณฑิตหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่สบอารมณ์ ที่นี่เป็นมุมสงบที่ข้าเลือกเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายจากกลิ่นอาหาร ดูเหมือนว่ากลิ่นซาลาเปาของท่านจะลอยมาแตะจมูกข้าอย่างไม่เกรงใจ หลี่อิงเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว นางมองสำรวจชายผู้นี้ตั้งแต่หัวจรดเท้า ข้าไม่ได้เบียดท่านเสียหน่อย หลี่อิงตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ดังกว่า เขาเลือกนั่งโต๊ะด้านในสุดที่ติดอยู่กับโต๊ะของนางเอง ที่นี่มันร้านซาลาเปา มันคือแหล่งรวมกลิ่นอาหาร หากท่านไม่ชอบกลิ่นหอมพวกนี้ ท่านก็ควรไปอ่านตำราในป่าเขา หรือไม่ก็ห้องสมุดที่ปิดสนิท มิใช่มานั่งเบียดกับผู้อื่น ในร้านอาหารแล้วมาบ่นเรื่องกลิ่นนู่นกลิ่นนี่แบบนี้ บัณฑิตหนุ่มเลิกคิ้วสูงขึ้นเล็กน้อย ดวงตาของเขาดูเหมือนจะประหลาดใจอย่างมากกับความตรงไปตรงมาและเสียงอันดังของหญิงสาว ปากคอเราะร้ายยิ่งนัก เขาพึมพำพลางใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดจมูกเล็กน้อยราวกับป้องกันกลิ่นหอมของซาลาเปา ข้าคือซูอี้เหวิน บัณฑิตจากสำนักหานหลิน กำลังเดินทางไปรับตำแหน่งที่สำคัญในเมืองหลวง การเดินทางครั้งนี้มีความหมายต่อข้าและตระกูลยิ่งนัก หากเจ้าเป็นชาวบ้านที่ไม่รู้จักมารยาททางสังคม ไม่รู้จักความสงบและสติปัญญา ข้าคงไม่ถือสา <laughs> หลี่อิงหัวเราะเสียงดัง นางหยิบซาลาเปาอีกลูกเข้าปาก พลางเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย แล้วจึงพูดขึ้น อ้าวอ้าวอ้าวอัง ก็ช่างเหอะ ท่านบัณฑิตผู้สูงส่ง นางพูดก่อนกลืนอาหารลงไปอย่างรวดเร็ว ข้าชื่อหลี่อิง จอมยุทธจากสำนักกระบี่เมฆา ชื่อเสียงของข้าอาจไม่โด่งดังเท่าท่านบัณฑิตที่สนใจแต่กระดาษและหมึก แต่พลังฝีมือของข้า อ๋อ ลืมไปว่าท่านคงสนใจแต่ท่องจำบทกวี ซูอี้เหวินถอนหายใจยาวอย่างเหนื่อยหน่าย ราวกับกำลังสนทนากับคนที่ไร้เหตุผลที่สุดในโลก แม่นางหลี่อิง ด้วยกิริยาที่เร่งรีบทานราวกับจะปล้นร้านอาหารของผู้อื่น และวาจาที่ไร้การขัดเกลาเช่นนี้ ข้าไม่คิดว่าท่านจะมาจากสำนักกระบี่อันสูงส่งใดๆ ที่สอนเรื่องความสง่างาม นี่ท่านกล้ากล่าวหาข้าหรือ หลี่อิงลุกขึ้นยืน ตัวของนางสูงสง่าพอๆกับเขา ขณะที่ซาลาเปาลูกที่สิบสองอยู่ในมือ มาแข่งกันไหมเล่า ว่าระหว่างคมกระบี่ของข้ากับความคมของพู่กันของท่าน ใครจะทำให้คนอื่นสะเทือนใจกว่ากัน ไร้สาระ ชายหนุ่มส่ายหน้าด้วยความรำคาญ ข้าไม่ลดตัวไปต่อสู้กับคนบ้าที่ถือซาลาเปาเป็นอาวุธหรอกนะ ก่อนที่การทะเลาะวิวาทจะบานปลาย และซาลาเปาจะถูกขว้างเข้าใส่ใบหน้าของบัณฑิตหนุ่ม พ่อค้าเฒ่าเจ้าของร้านก็วิ่งหน้าตาตื่นมาพร้อมกับข่าวร้าย แย่แล้ว ท่านบัณฑิตซู แม่นางลี มีโจรป่าลงมาจากเขาอู่กวน พวกมันปล้นขบวนเกวียนบรรทุกเสบียงมื้อกลางวันที่จะไปส่งค่ายทหาร ซูอี้เหวินมองพ่อค้าด้วยสีหน้าเรียบเฉยอย่างที่เคยเป็น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าเล่า ข้าเป็นบัณฑิตที่ทำงานด้านเอกสารไม่ใช่นายทหาร ข้าไม่มีหน้าที่ทางทหาร แต่ท่านถือป้ายตราข้าหลวงนี่ขอรับ พ่อค้าชี้ไปยังตราประจำตำแหน่งที่แขวนอยู่ที่เอวของซูอี้เหวิน ท่านต้องมีอำนาจ พวกเราเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ไม่มีใครกล้าไปจัดการพวกโจรป่าได้หรอกขอรับ หลี่อิงยิ้มกลิ่มก่อนจะหันไปทางซูอี้เหวินพร้อมกับรอยยิ้มที่แสนเจ้าเล่ห์ ท่านบัณฑิตผู้สูงส่ง ท่านคงไม่ปล่อยให้ชาวเมืองเดือดร้อน และปล่อยให้กองทหารอดอยากจนไม่มีแรงปกป้องประเทศหรอกใช่หรือไม่ หากท่านเป็นคนดีจริง มีคุณธรรมสูงส่งตามที่ร่ำเรียนมา ก็คงไม่ปฏิเสธที่จะใช้ความรู้ความสามารถอันสูงส่งของท่าน ซูอี้เหวินกำหมัดแน่นด้วยความรำคาญที่ถูกกดดันจากทั้งหญิงสาวตรงหน้าและสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังของชาวเมือง เขาถอนหายใจอย่างหนักหน่วง รู้สึกว่าโลกนี้ช่างวุ่นวายและไม่เป็นไปตามตำราที่เขาเคยอ่านเลย <sighs> เอาเถอะ เขาตอบอย่างเลี่ยงไม่ได้ ข้าจะออกไปสืบดู แต่ข้าไม่รู้วรยุทธ์ ไม่ต้องกังวลไป หลี่อิงยักไหล่อย่างไม่ยี่ระ ข้าจะช่วยท่านเอง แต่มีข้อแลกเปลี่ยน ท่านเป็นคนขอให้ข้าทำ ดังนั้นท่านต้องเลี้ยงซาลาเปาข้าสิบล้านลูกเป็นค่าจ้าง สสิบล้าน ซูอี้เหวินตะโกนดังลั่นร้าน เจ้าคิดว่าข้าเป็นคลังทองคำของฮ่องเต้หรืออย่างไร ข้าเป็นแค่บัณฑิต งะงั้นหนึ่งร้อยลูก หลี่อิงต่อรองทันทีเมื่อเห็นท่าทางเขาจะชักดิ้นชักงอ หนึ่งร้อยลูกสำหรับค่าเหนื่อยในการต่อสู้กอบกู้เสบียงของกองทัพถือว่าถูกมากแล้วนะท่าน ซูอี้เหวินมองจอมยุทธสาวที่ตอนนี้ดูตื่นเต้นกับอาหารมากกว่าการปราบโจร แล้วก็ถอนหายใจอย่างพ่ายแพ้ด้วยไม่มีทางเลือก เอาเถอะหนึ่งร้อยลูกก็หนึ่งร้อยลูก ข้าตกลง แต่เจ้าต้องทำตามคำสั่งของข้า และต้องไม่ทำให้ข้าเสียหน้า รับทราบเจ้าค่ะ ท่านบัณฑิตปากร้าย หลี่อิงยิ้มกว้างอย่างมีความสุข เรามาจับมือกันเพื่อซาลาเปาร้อยลูกกันเถอะเจ้าค่ะ ทั้งสองเดินออกจากร้านซาลาเปาไปในทิศทางเดียวกัน ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่โล่งใจ ทั้งคู่เป็นคู่ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้เลยแม้แต่น้อย บัณฑิตผู้เกลียดความวุ่นวายกับจอมยุทธผู้รักการกิน แต่ชะตากรรมและซาลาเปาก็ทำให้พวกเขาต้องร่วมทางกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ จบตอนที่หนึ่ง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณสโรด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปหรือเรื่องใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ